สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ คิดว่าหลายคนน่าจะติดตามกันอยู่ค่ะ เรื่องการพระราชทานอภัยโทษคุณทักษิณ ชินวัตร แล้วก็มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันด้วยก็คือ เรื่องที่แพทยสภาเข้ามาตรวจสอบจริยธรรมแพทย์ผู้รักษานะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดเยอะพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็จะมีทั้งจากเอกสารราชการเลยนะคะ อย่างในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานบทบาทของแพทยสภาด้วย
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาแบบว่าไล่เรียงกันดูให้ชัดๆค่ะว่าลำดับเหตุการณ์เป็นยังไง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องจริยธรรมวิชาชีพเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกันตรงไหนบ้าง
ครับผม เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มที่การอภัยโทษครั้งแรกก่อนเลยนะคะ กันยายน 2566
ครับ ครั้งนั้นเป็นการลดโทษนะครับ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการลดโทษจำคุกคุณทักษิณจากเดิมที่ศาลตัดสินไว้ 3 คดีรวม 8 ปี ให้เหลือโทษจำคุกต่อไปอีก 1 ปี แล้วก็ผู้รับสนองพระบรมราชโองการในครั้งนั้น ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกณขณะนั้นครับ
ค่ะ แล้วถัดมา ไม่นานเท่าไหร่ สิงหาคม 2567 ก็มีการอภัยโทษอีกครั้ง
ครับ ครั้งนี้ต่างออกไป เป็นการพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวเลย ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในวาโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วคุณทักษิณเข้าเกณฑ์ได้ยังไงคะครั้งนี้
คือในพระราชกฤษฎีกาฉบับนั้นมาตรา 6 ระบุถึงเกณฑ์ของผู้ที่จะได้รับอภัยโทษปล่อยตัว ซึ่งคุณทักษิณเข้าเกณฑ์ในฐานะที่เป็น ผู้ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤติอยู่ก่อนแล้วครับ ก็เลยได้รับอภัยโทษปล่อยตัวพ้นโทษที่เหลือทันทีเลย ไม่ต้องรอครบ 1 ปีตามที่ลดโทษครั้งแรก
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้จุดที่อาจจะยัง งงๆกันอยู่คือ สถานะทางกฎหมายของคุณทักษิณหลังจากได้รับอภัยโทษปล่อยตัวเนี่ย สรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่คะ
อันนี้สำคัญมากครับ ต้องเคลียร์กันให้ชัด คือการได้รับอภัยโทษปล่อยตัวเนี่ยมันหมายถึงรัฐยกเว้นการบังคับโทษอาญาที่เหลือให้ คือไม่ต้องติดคุกต่อ ไม่ต้องถูกคุมประพฤติต่อไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่านะครับ การอภัยโทษเนี่ยไม่ได้ไปลบล้างคำพิพากษาเดิมที่ศาลเคยตัดสินว่าผิดนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือความผิดตามคำพิพากษายังคงอยู่ ไม่เหมือนกับกระบวนการล้างมลทินนะครับ อันนั้นต้องมีกฎหมายเฉพาะเอามาเลย ให้ถือว่าไม่เคยมีความผิดนั้นมาก่อน แต่การอภัยโทษนี่ไม่ใช่แบบนั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือพ้นจากการรับโทษ แต่ประวัติว่าเคยถูกตัดสินว่าผิดนะยังอยู่ งั้นย้อนไปนิดนึงค่ะ ตอนที่ยังรักษาตัวนอกเรือนจำ ตอนนั้นสถานะเป็นยังไงคะ ก่อนที่จะได้รับอภัยโทษครั้งล่าสุด
ครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่เชื่อมไปเรื่องการสอบสวนของแพทยสภาเลย คือในช่วงเวลาที่คุณทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ถึงจะอยู่นอกเรือนจำแต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์นะครับ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยสถานะตอนนั้นก็ยังคงเป็นนักโทษเด็ดขาดตามคำพิพากษาอยู่ครับ การที่ต่อมาได้รับอภัยโทษปล่อยตัวเนี่ยไม่ได้มีผลย้อนหลังไปเปลี่ยนสถานะณเวลานั้น
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นพอเรื่องอภัยโทษจบไปก็มีอีกเรื่องตามมาติดๆ ก็คือเรื่องแพทยสภาเข้ามาตรวจสอบนี่แหละค่ะ อันนี้มันเริ่มยังไงคะ
ครับแพทยสภาก็ทำตามหน้าที่นะครับ คือมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องการรักษา การออกเอกสารทางการแพทย์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับคุณทักษิณ
ค่ะ แล้วผลสอบออกมาว่ายังไงบ้างคะ มีการลงโทษอะไรไหม
มีครับ ผลสรุปคือมีการลงโทษแพทย์ 3 ท่าน ท่านแรกเนี่ยโทษเบาสุดคือว่ากล่าวตักเตือน เป็นประเด็นเรื่องการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่อาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน เกี่ยวกับการออกใบส่งตัว
ค่ะ แล้วอีกสองท่านล่ะคะ
อีกสองท่านโทษหนักขึ้นมาครับ คือพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมมีกำหนดเวลา คือห้ามประกอบวิชาชีพแพทย์ชั่วคราวนะครับ
อ้าว แล้วทำไมถึงโดนพักใช้ใบอนุญาตคะ
ข้อมูลหรือว่าออกเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ
ประเด็นไม่ตรงกับความเป็นจริงนี่มีรายละเอียดไหมคะว่าตรงไหนที่ไม่ตรง
จุดที่ สำคัญที่ถูกระบุในผลสอบสวนเลยนะครับ คือ คณะกรรมการสรุปว่า ไม่ปรากฏหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่า นายทักษิณมีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น
ซึ่งอันนี้มันก็จะดูต่างจากข้อมูลที่เคยมีการแถลงข่าวออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ข้อสรุปจากแพทยสภาเป็นแบบนั้นครับ
แล้วการลงโทษแพทย์แบบนี้ถือว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ปกติของแพทยสภาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการดำเนินการตามหลักจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมสากลเลย โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์ honesty integrity แล้วก็หลักการที่ว่า แพทย์ต้องรับรองเฉพาะสิ่งที่ตัวเองตรวจพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงเท่านั้น certify only what verify นะครับ รวมถึงเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของแพทยสภาอยู่แล้ว ในการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพครับ
ค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพความเชื่อมโยงที่แบบว่าซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ระหว่างพระราชอำนาจ กระบวนการยุติธรรม แล้วก็การรักษามาตรฐานจริยธรรมวิชาชีพ อย่างกรณีของแพทย์ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นท่ามกลางบริบทการเมืองที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็เป็นที่สนใจของสังคมมากๆ
ครับผม เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันหลายมิติจริง ๆ ครับ
ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่องค์กรวิชาชีพอย่างแพทยสภาเนี่ยออกมายืนยันหลักการเรื่องความถูกต้องของข้อมูลทางการแพทย์ แบบนี้ในเคสที่มันมีความอ่อนไหวทางการเมืองสูงมากจนนำไปสู่การลงโทษแพทย์ มันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามตามมาได้เหมือนกันนะคะว่า สถาบันวิชาชีพเองจะสามารถรักษาความน่าเชื่อถือแล้วก็ความเป็นกลางในสายตาคนทั่วไปต่อไปได้ยังไง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผลสอบสวนมันดูเหมือนจะขัดแย้งกับข้อมูลที่สังคมเคยรับรู้ไปก่อนหน้านี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ
น่าสนใจมากครับประเด็นนี้